เกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเอง จะพาท่านผู้ชมไปดูสวนโกโก้ ปลูกแล้วมีอนาคตหรือไม่ คนรุ่นใหม่ เขามองตลาดโกโก้อย่างไร เรื่องของยุคใหม่เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราพูดถึงเรื่องของเกษตรเนี่ยเกษตรกรเนี่ยก็จะปลูก
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็พ่อค้าคนกลางมาซื้อ
ค่ะ
แล้วก็พ่อค้าคนกลางเป็นคนกำหนดราคา
ค่ะใช่
ใช่ครับถูกต้องครับ
แต่มุมมองของคุณกบกับคุณแจ็ค
<chuckles>
อืม
ค่ะ
เกษตรกรควรจะกำหนดราคาหรือควรจะตามราคา
จริงๆแล้วเรื่องของตลาดเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าจะผันผวนเนี่ยไม่มีไม่ ขึ้นให้ขึ้นอยู่ขึ้นลงกับกระแสตลาดเนี่ยกบก็ถือว่าสมดุล
กำลังพอดี
ตรงไหนก็ได้ให้สมดุล
ครับ คุณกบเน้นตรงนี้
ค่ะ
อนาคตจะเป็นคนรับซื้อเองด้วยป่ะ
โอ้โฮ ยังไม่กล้าพูดขนาดนั้นค่ะแต่ว่า
ไม่แต่ผมมองดูว่าทิศทางวิธีคิดไง
<chuckles> ค่ะแต่
อือฮึ
เรา
ว่า
ไม่มีคนคิดแต่คุณเป็นคนคิด
ด้านแต่ว่าเรื่องของ connection เนี่ยถามว่าเรามีไหมเรามีแต่ว่าเราก็อาจจะลองหยั่งดูว่าถ้าเขาสนใจแล้วมันเป็นความต้องการของตลาดอยู่แล้วเนี่ยกบเชื่อว่ามันเป็นไปได้
ตลาดมีหลายช่องทางอยู่ที่ผู้ประกอบการจะปรับตัวตามสถานการณ์ของผู้บริโภคได้ทัน และทีนี้ตัวคุณแจ็คเอง
ครับ
ในเมื่อแฟนคิดอย่างนี้คุณกบคิดอย่างนี้
ครับ
ในตัวของคุณคิดแตกต่างจากแฟนคุณไหมหรือคุณมองแบบไหนครับ
ส่วนตัวผมก็ ในคิดในมุมมองของ
ของเกษตรกรใช่ค่ะ
เกษตรกรที่เรามองว่า พืชเนี้ย
อยู่นาน
มันปลูกง่าย
โกโก้เป็นพืชป่าปลูกง่ายดูแลง่าย เป็นพืชเศรษฐกิจที่มีอนาคตจริงหรือไม่
ดูแลง่าย
อันดับแรก คนที่เป็นเกษตรกรมองว่ามันปลูกง่าย
ใช่ครับ มันปลูกง่ายแล้วมันก็ คืออนาคตมันสดใสอะนะครับเพราะว่าเรามาดูของจริงแล้วเราเห็นแล้วอะ
ครับ
อ่าเรา
หนึ่งปลูกง่ายนะ
ใช่
สองให้ผลตอบแทนเร็ว
ใช่ให้ผลตอบแทนเร็ว
แล้วก็ดูแล
และก็ยั่งยืน
นะครับ
ไม่ยุ่งยากด้วย
ยั่งยืนใช่ใช่
ดูแลไม่ยุ่งยาก
ใช
ใช่ดูแล
่
อย่าลืมต้องมาติดตามชมให้ได้กับรายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองทางสถานีโทรทัศน์ช่อง MV TV วันเสาร์ที่ 17 วันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคมนี้ติดตามให้ได้นะครับ เกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเอง วันนี้ผมนำพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดกำแพงเพชรเพื่อมาดูเกษตรกรผู้ที่เขาคิดว่าบ้านะฮะตอนปลูกตอนแรกเนี่ยนึกว่าบ้า แต่ตอนนี้พอเก็บผลผลิตฉันคือพระเอกขี่ม้าขาว นี่แหละครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ เรื่องราวดีๆ แบบนี้ พิธีกรติดดิน เจ้าชายโกโก้ เจ้าชายตำมะหุง เจ้าชายกัญชานำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับทราบ ได้รู้เรื่องราวต่างๆ ที่จะไปปรับจูนตัวกันนะครับ สัญญาณแห่งความรู้มาแล้ว กลิ้ง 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 กลิ้งนะครับ
ใช่เอาลงออกเราออกเลยนะครับ
โอ้นี่ถึงมีลูกอย่างนี้นะท่านผู้ชมครับ เราก็ไม่ต้องไปสนใจนะ
มันเอาออกดีกว่า
เอาออกดีกว่าพี่ตีบอกเนี่ยมีลูกแล้วยังเอาทิ้งเลย
ครับ
นะฮะดูดิ
ก็อยู่ประมาณนี้ครับ
เห็นไหมนี่ ลูกอย่างนี้เลยนี่ยังเอาทิ้งเลย เห็นไหม
ไม่ต้องห่วงนะครับ
ไม่ต้องหวงไม่ต้องหวงอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างเงี้ยอันนี้มันจะมีห้าสี่กิ่ง แต่อันนี้มันไม่สมบูรณ์ไงเราสามารถตัดออกได้เลย
ตัดทิ้งอีกแล้วพอพี่ตีแต่งเสร็จแล้วใช่ไหมดูบรรยากาศ มันโล่งโปร่งดีแล้วก็ลูกมันสวย
แต่นี้เวลานั้นเวลาลูกออกมามันก็จะออกอย่างเงี้ย
และลูกมันใหญ่
ใช่ลูกมันใหญ่ลูกมันเป็นโลอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เพราะว่าเวลานั้นมันก็จะออกตามตา
ครับ
เนี่ยมันก็น่าจะดี
อ่ะ
การถ่ายเทอากาศมันจะสบายดีนะครับมันไม่ต้องระแวง ครับ
เรายังอยู่ที่สวน โกโก้
ข้าวฟ่างใบเฟิร์น
ข้าวฟ่างใบเฟิร์นผมไม่ได้บอกข้าวโพดเลยนะ ผมเห็นขับรถเข้ามาเห็นข้าวโพดก็เลยบอกว่าข้าวโพดจริงๆข้าวฟ่างใบเฟิร์น
<laughs> ข้าวฟ่างใบเฟิร์นครับ
อยู่ที่ไหนนะบ้านอะไรบ้านอะไร
อยู่บ้านคลองลานนะครับ
ครับตำบล
ตำบลคลองลานพัฒนานะครับ อำเภอเมืองอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
อำเภอ แล้วก็พี่ตีเองชื่อ
ชื่อสมชายอินทสุขนะครับชื่อเล่นชื่อตีนะครับต้องสนใจครับไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวมันก็ ต้นมันก็จะใหญ่มาอายุมันเยอะนะอายุมันนานมันก็ต้องแต่งให้มันโป่งนะครับ
แล้วนี่ตรงแขนพี่นี่
ครับ
ตรงแขนพี่ตีนี่
ครับตัดได้หมดแล้วครับ
ใบนี้ออกไหมพี่ ปล่อยไว้ คือไอ้โกโก้เนี่ยมันแตกง่ายอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวมันก็แตกใบใหม่มันก็มาคุมกัน
โอ
นะครับ
้
มันเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ
ครับ
เพราะชายข้างล่างมันก็จะยื้อกันอยู่นะ เนี่ยตรงปุ๊บมันจะไม่ดีไง มันจะย้อยลงไปเรื่อยครับ
ต้องให้มันขึ้นข้างบนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็
ติดตามรับชมให้ได้ รายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเอง ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง MVTV วันเสาร์ที่ 17 กรกฎาคมนี้ และวันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 8 โมง 30 นาทีเป็นต้นไป อ๋อ ถ้าใครติดตามไม่ทัน เขามีรีรันด้วยนะ เวลา 21 นาฬิกา 3 ทุ่ม ดำเนินรายการโดยพิธีกรติดดิน เจ้าชายตำบักหุ่ง เจ้าชายกัญชา เจ้าชายโกโก้ เอกชนะ ชุติยานนท์ เขาเสิร์ฟถึงบ้านนะ เรื่องราวดีๆ แบบนี้